โอเค สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ใน map Factory Tycoon นะครับ การหาเงินให้ได้ล้านหนึ่งนะครับ อันนี้น่าจะใช้เวลาน้อยลงนะครับ เพราะว่าอันนี้จะเป็นสำหรับ tier 3นะครับ เท่านั้นนะครับ ก็คืออันนี้จะเป็นไทเทเนียม ส่วนนี้เป็นยูเรเนียมนะครับ สองอันนี้ก็ได้ 200,000ขึ้นไปครับ ก็เดี๋ยวรอดูได้เลยเนี่ย อ้าวไม่ทัน เดี๋ยวให้ดูประมาณนี้ 270,000นะครับ ก็เป็นอะไรที่เยอะมาก ถ้าเกิดใครมีเงินเยอะก็สามารถเอาไปลงทุนกับไอ้พวกนี้ก็ได้เนี่ย super hardwood อะไรก็ไม่รู้เนี่ย แต่บางครั้งก็ติดปัญหาที่ว่า tier เนี่ยมันไม่สามารถเนี่ย Machine tier too low เนี่ย โอ้ย super wood มันเรืองแสง อันไหน super wood อ่ะ นี่เหรอ อ๋อใช่ super wood ก็ 190,000ก็รวมกับอันนี้ก็รวยอ่ะ เนี่ย ซื้อมาไม่กี่นาที โอ้โห ขึ้นไวมากนะครับ ก็ อันนี้ก็จะเป็นของไทเทเนียม แล้วก็ยูเรเนียมนะครับ ก็หาได้ก็อัปเกรด tier 3ก่อนเนาะ อัปเกรด tier 3เสร็จแล้ว เราก็มารับกล่อง หรือว่าจะซื้อกล่องก็ได้นะเนี่ย กล่องนี้มันจะมีขายอยู่ เอ้ย มันจะมีให้อยู่นะ อ๋อ แล้วก็อันที่ได้เงินล้านแล้วก็คือนี่นะครับ คูณ2คือผมไม่เห็นไงว่ามันมีคูณ2ด้วย แต่ผมก็ไม่ได้บอก ก็ต้องขอโทษกันด้วยนะครับ ก็ถ้าเกิดใครอยากให้ฟาร์มเร็วขึ้นก็นี่ มาตัดต้นไม้ หยิบเสร็จปุ๊บเอาไปทำอะไรครับ ขายสิครับ นี่ครับ ก็มาใส่เครื่องนี้เลย เฮ้ย ใส่ผิดเครื่อง นี่ครับ ก็วิธีการหาเงินเร็ว เดี๋ยวผมว่าผมจะลงคลิป แล้วก็จะมี Discord ของผมที่ยังแทบยังไม่ได้สร้างเลยนะครับ แล้วก็ใครที่สนใจเข้าไปก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ แล้วก็ กัน ไอ้ที่เดี๋ยวผมก็จะลงคลิปบ่อยๆหน่อย ช่วงนี้เริ่มขยันแล้ว ก็ฝากทุกคน เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ ไอ้นั้นไว้ YouTube ของคนอื่นบางครั้งนะบางครั้ง เพราะว่าผมก็ยังไม่ค่อยรู้ ก็ เอ้ยไอ้นั้นอะไรอ่ะ ลองขับรถไปดู ก็สำหรับเรื่องราวของผมก่อนคือ ผมต้องการไปแบบ คือผมไม่ค่อยฉลาดทางด้านเรียนไง แล้วก็ถ้าเกิดหันมาเป็นยูทูบเบอร์ดังอะไรอย่างนี้ ก็อาจจะดีขึ้นอะไรอย่างนี้นะ เฮ้ยลดความ นี่ไงอันนี้ ผมว่านี้ดี เอ้ยนี่ผมขอแนะนำแบบนี้เลย tier เยอะๆ tier 4 tier 4 tier 5อันนี้เขา tier อะไร tier 6นะ แนะนำแบบนี้เลยใคร tier 6อ่ะ นี่สปอนบ๊อบ นะ หรือว่าเรานั่งเก้าอี้ AFK แล้วมันจะได้ 5% เหรอ <sighs> นี่ ถ้าเกิดใครบ้านรวยดิซื้อไปเลยอนุสาวรีย์ชัย เก้าอี้ 20 ปีอ่ะอันนี้อะไรอ่ะนิวเคลียร์ อ๋อ มีเก้าอี้นั่งแล้วมันจะบวก1โบนัส แล้วโอ้โห ถ้าเกิดเรามีเก้าอี้นี้อ่ะมันก็จะบวก3เราไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะเนี่ย ก็ถ้าเกิด คลิปนี้ทำออกมาไม่ดีๆก็ไม่ต้องสงสัยนะครับคือ การทำ YouTube ของผมเนี่ยมันจะแบดแบดหน่อย เหมือนแบดบอยอ่ะนั่นแหละก็คือ ผมตัดต่อไม่เป็นแล้วก็ไม่มี แอปตัดต่อก็ใครรู้ก็ช่วยบอกกันด้วยนะครับ ก็อันนี้มันเป็นเรื่องน่าเศร้าสำหรับผมแล้วก็อาจจะเป็นทุกคนเลยก็ได้ นะ ก็ช่วยกันหน่อยนะ ว่าแอปไหนดีสุด เอาแบบฟรีนะครับแล้วก็ใช้ได้จริง ไม่โกงไม่เกรียนนะครับ นะเหมือนโปรโมทเลย นะครับ ส่วนวันนี้ก็ต้อง จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับไม่มีหน้าปกคลิปนะครับอย่าลืม no sponsor ด้วย นะครับ ก็ ให้ทุกคนทำตามแบบนี้เลย ส่วนอันนี้นะ มันไม่เกี่ยว ผมชอบให้มันขึ้นลงอะไรอย่างเงี้ย ก็อันนี้ก็จะ อุ๊ย โอ้โห แสบตา ก็นี่ครับ เอา hardwood หรือว่าอะไรก็ได้มา แค่นี้แหละครับ ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ด้วยนะครับ ใครมีคำถามอะไรก็พิมพ์มาได้นะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย